โอเค ก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากให้จำไว้ทั้งสองอย่างนะครับ อย่างแรกคือวิดีโอนี้ลงให้ทุกๆช่องของ a v e r e s o n นะครับผมก็คือช่องทุกช่องที่ผมทำนั่นแหละ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คืออ่าตรงคอมเมนต์นะครับ มันจะมีบอกว่าอ่ะทั้งคอมเมนต์ทั้งใต้คลิปเลยนะครับ ก็คือมันจะมีบอกว่าช่วงไหนเป็นหัวข้ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะฟังหัวข้อไหนก็สามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดใครชิวๆนะครับ ก็อย่าลืม <laughs> เอ่อหาขนมหาน้ำอะไรมากินระหว่างฟังด้วยนะครับ จะได้ไม่เบื่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมน่าจะไม่ได้เจอหน้าผมประมาณ เอ้ยไม่ได้เจอหน้า เออไม่ได้เจอกันดีกว่า ไม่ได้เจอผมน่าจะประมาณ เอ่อห้าหกเดือนนะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ แล้วแต่ช่องด้วยนะครับ <laughs> ก็หายไปนานนะครับผมสำหรับวันนี้ใครคิดถึงกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามีหัวข้อมาพูดคุยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อหลักๆนะครับผมก็อย่าลืมไปเช็คที่ใต้วิดีโอนะครับ มีเอ่อวินาทีของหัวข้อหัวข้อนั้นๆด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะฟังอันไหนเป็นพิเศษก็กดที่เอ่อวินาทีได้เลยนะครับผมเอ่อก่อนที่ผมจะพูดหัวข้อเหล่านี้อ้าวไม่ดีกว่า ผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะนานนะครับผม โอเค อย่างแรก หายไปไหนมานานนะครับ ผมทำไมถึงไม่ทำคลิปนะครับผม ก็อันนี้เป็นคำตอบที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมหยุดอัปเดตไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมเอ่อปัญหาแรกเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมตัดที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันเอ่อเขาหมด license นะครับ เอ้ยไม่ใช่หมด license ใช้คำว่าเขายุบโปรแกรมนั้นทิ้งนะครับ ไปทำตัวใหม่ ซึ่งที่ผมบอกว่าผมได้คีย์ของโปรแกรมนั้นมาเนี่ย ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็เลยเป็นปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับว่าเราจะทำในโปรแกรมอะไรนะครับ จริงๆผมอยากจะโหลดเถื่อนมากนะครับ เพราะว่ามีหลายโปรแกรมน่าลองน่าใช้นะครับ ก็คือส่วนคนส่วนใหญ่เขาก็โหลดเถื่อนกัน แต่ว่าผมไม่มีเวลาครับ คือชีวิตนี่เอาเอาเต็มที่ก็ไปเรียนตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ไปอ่าใช่ออกออกออกจากบ้านหกโมงนะครับ แล้วก็กลับมานี่ก็ดึกดึกมากนะครับ ทุ่มบางทีก็หกโมงแต่ก็ไม่มีเวลาอยู่ดีนะครับ แล้วก็จ่ายเวลาให้กับเกมแรงแนว <laughs> อะไรมากมายนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาหาโปรแกรมนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็คือโปรแกรม Lucia Editor นะครับผม ก็ค่ายเดียวกับไอ้โปรแกรมที่มันยุบไปนั่นแหละ แต่ถามว่ามันจะเป็นอะไรไหมถ้าใช้ตัวนี้ทางที่ไม่มีคีย์นะครับ ก็ขอบอกได้เลยครับว่าติดลายน้ำแน่นอนนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าในอนาคต อาจจะไปหาโปรแกรมอะไรเถื่อนมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตังก็ซื้อไปเลยนะครับ จะได้จบ จะได้ไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังว่า เอ่อ โปรแกรมนี้มันจะได้ใช้หรือเปล่า ได้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตแผนในอนาคตเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับ แล้วก็อีกประเด็นนึงนะครับ ไมค์ผมโคตรช็อตนะครับ เมื่อก่อนตอนนี้อาจจะช็อตแต่ว่าน้อยมากมากนะครับ คือคือก่อนหน้านี้คือได้โปรแกรม Lucia มาแล้วนะครับ แล้วก็ไมค์ช็อตนะครับ คือแบบ ปวดหัวมากนะครับ คือ เฮ้ย ได้โปรแกรมมาไมค์ช็อตอีกนะครับ เป็นไมค์ ที่ซื้อมาใหม่ แต่ว่าตอนนี้หายแล้วนะครับ ก็คือผมไปตั้งค่าอะไรใหม่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะเลิกทำนะครับ ผมใช้เอ่อ Vomix นะครับ ก็คือไมค์โทรศัพท์เชื่อมต่อ แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนะครับ คือทุกครั้งที่ผมเปิดคอมผมต้องมานั่ง connect นั่นนี่ ไม่มีเวลาเตรียมทำวิดีโอนะครับ ก็เลยเป็นปัญหานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราแก้ได้หมดแล้วนะครับ ซึ่ง sound card นะครับ อันนี้ขอ ขอบ่นนิดเดียวจริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้คือรูป sound card ที่ผมซื้อมานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร้านนี้นะครับ เอ่อ เป็นร้านอื่น แต่แต่อยู่ใน Shopee แน่นอนครับ ซื้อมา ถามว่า sound card ช่วยกรองไหม ช่วยครับ ช่วยทำให้ไมค์ผมจากไมค์ช็อตกลายเป็นไมค์มีเสียงรบกวนวี ซึ่ง <laughs> ซื้อมาทำไมนะครับ เสียไปร้อยนึง นึกว่าไมค์จะหายช็อต กลายเป็นว่าไมค์หายช็อต แต่มีเสียงรบกวนเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งผมปวด head มาก คือ คือไม่บ่นไม่ได้นะครับ อันนี้คลิปนี้จริงๆขอบ่น ตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อตรง แล้วก็เซตค่าเอ่อไมโครโฟน boost เป็นศูนย์ แต่ว่าปรับค่าเสียงเป็นสิบ แล้วก็เอาไมค์จ่อปากเอานะครับ ซึ่งเอ่อระหว่างฟังเนี่ยมันอาจจะมีเสียงลมนิดหน่อย แต่ก็ว่า มันคุณภาพเสียงค่อนข้างโอเคนะครับ ถือว่า ถูๆไถๆไปได้ ข้อต่อไปนะครับผม HourDev หายไปไหนนะครับ จะกลับมาทำเมื่อไหร่นะครับ HourDev ก็คือขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เอ่อ HourDev นะครับ ก็คือช่องที่ผมทำเกี่ยวกับ Roblox Studio นะครับ เป็น tutorial ที่ตั้งใจสอนโดยเฉพาะโดยไม่แสวงหารายได้นะครับ แล้วก็ เอ่อคลิป เอ่อ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คือไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแหล่งที่มีชื่อเสียง แต่ว่าแบบ คือช่องเนี้ยเอาไว้สอนล้วนๆนะครับ ก็คือตัดขาดจาก Horizon โดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ทักเข้าไปในดิส Horizon แล้วบอกว่าพี่พี่ สอน เอ่อ สอน Roblox Studio หน่อยครับ เราโดนลบแชทก็คือไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมบอกแล้วว่า <laughs> ผมสร้างช่องแยกออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าจะเข้าไปถาม ให้เข้าไปที่ HourDev นะครับ ส่วนใครที่จะดู gameplay นั่งเล่นเกมชิวๆเฉยๆ HourDev นะครับ <laughs> ทางแยกมาสองทาง โอเค นะครับ ถามว่าจะกลับมาทำอีกไหมนะครับ อันนี้คือเพิ่งกลับมาเล่น Roblox ได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลืมโค้ดหมดเลยนะครับ แล้วก็จริงๆผมผันตัวไปทำ Python เรียน Python อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ มั่ว ภาษามันก็จะมั่ว แต่ถามว่ากลับมาโค้ดเก่งขึ้นไหมผมผมคิดว่า น่าจะดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ไปเรียนรู้โค้ดจากพวกนู้นมาฝั่งนู้นก็ มันสมการ logic อะไรน่าจะคล้ายๆกันเลยมั้งแต่ผมคิดว่า อาจจะได้ทำในปีนี้ถ้าไม่มีอะไรขัดขวางนะครับ ก็ เดี๋ยวจริงๆปิดเทอมแล้วนะครับ น่าจะได้มีเวลาทำอยู่แล้ว Community เริ่มอย่างไรนะครับ หัวข้อนี้ค่อนข้างจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ ถามว่ากลุ่มแฟนคลับของผมเนี่ย <laughs> หายไปไหน แน่นอนครับว่าหายไปแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อช่องเนี่ยผมไม่ได้ทำไว้นานนะครับ หลายๆคนคิดว่าผมเลิกทำแล้ว หรือไม่ก็ หายหายไปไหนสักที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสร้าง Discord นี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในหน้าจอนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ชม หลังจากที่ เดี๋ยวมันจะมีหน้า Invite ตรงนี้แล้วก็จะมีให้ขึ้นกด กดโหวตอะไรสักอย่างนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมไปกดโหวตด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะรู้จำนวนแฟนคลับในตอนนี้นะครับที่มีอยู่นะครับ จะได้เป็นการช่วยตัดสินใจในการทำคลิป อันนี้ผมขอร้องท่านผู้ชมมากก็คืออยากจะให้ร่วมมือกันสักนิดนึงนะครับผม ออยู่ที่ Discord นี้แหละนะครับ สุดท้ายนี้นะครับในหัวข้อสุดท้ายกับแนวทางในการทำวิดีโอในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เห็นรูปด้านล่างนี้ไหมครับ นี่คือช่องมาใหม่นะครับ ส่วนนี่เป็นปริศนาต่อไปนะครับ แล้วก็นี่โดนลบนะครับ <laughs> สั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีช่องเกมเพิ่มขึ้นมาอีกช่องนะครับ เพราะว่าผม อ่าเป็นคนที่เล่น Roblox แล้วรู้สึกว่าอินกับเกมแนวรถมากนะครับ มันก็เลยต้องทำแยกออกมานะครับ เพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้ชอบรถเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือช่วงนี้มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเอ่อกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยเขา ทำรถทำเกมรถขึ้นมานะครับ แล้วก็ ด่ากันไปทั่วอะไรไปมาเหมือนผมมันเป็นดราม่าผมก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะไปทำแยกอีกช่องนะครับ อ่ะนั่นแหละ เอ่อแล้วก็ในอนาคตอาจจะมี อัดเกม L ด้วยนะครับ เพราะว่ามีความสุขกับการเล่น L มากนะครับ มันรู้สึกคลายเครียดดี แล้วก็เพิ่มความเครียดไปในตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดผมหายไปอีกรอบเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ มีปัญหากับการอัดแน่นอนไม่เกี่ยวกับเวลาละ เพราะว่าผมปิดเทอมแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นปีสามแล้วนะครับผม ก็ มันอาจจะมามาหายหายเป็นช่วงๆนะครับ แต่ก็จะพยายามอัดคลิปแล้วก็ดองคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันยาวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วหวังว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม เอ่อพูดไม่ดิ พรุ่งนี้ผมไป ไปอันนั้นไปทำธุระนะครับ เป็นวันมะรืนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ไปละ จีจี